สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้ครูต้อยก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยของเราก็จะมีทั้งหมดสองเล่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเล่มสีเหลืองกับเล่มสีน้ำตาลนะคะ เรามาเรียนเล่มสีสีเหลืองก่อนนะคะ เล่มที่หนึ่งกันก่อน อ่าก่อนที่จะเรียนอย่าลืมนะคะครูต้อยบอกแล้วว่าเด็กๆต้อง อ่านก่อนทุกครั้งเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆต้องฝึกอ่านหน้านี้นะคะจนไปถึงตัวฮอนกฮูกเลยนะคะ เปิดไปนะคะทั้งสามหน้าเด็กๆต้องฝึกอ่านแล้วเด็กๆก็จะได้เก่งๆนะคะในการอ่านในการตัวจดจำพยัญชนะนะคะ อ่าเมื่อเราอ่านเสร็จเด็กๆก็เปิดไป ต่อจากวันก่อนนะคะ เราเรียนขอไข่แล้วใช่ไหมคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้อ่านว่า ชอช้างแต่เด็กต้องอ่านว่าชอ ชอนะคะ มันเขียนไม่ยากเลยนะคะชอช้างเพราะเราเขียนขอไข่มาแล้วเราเขียนเหมือนกันเลยแต่เราแค่เพิ่ม เพิ่มอะไรของมันคะเพิ่มหางขึ้นไปดึงหางขึ้นไปนะคะนิดเดียวเองวิธีการเขียนจะเขียนเหมือนกับขอไข่หมดเลยค่ะอ่าเด็กๆตั้งดินสอลงไปเลยนะคะแล้วก็ม้วนหัว เล็กๆก่อนนะคะกลมๆเล็กๆโค้ง อ่าลากลงมาตรงๆขีดเส้นตรงนะคะแคบนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นไปตรงๆเป็นขอไข่เด็กๆตวัดหางนิดเดียวเห็นไหมคะแค่เติมหางตรงนี้ขึ้นไปนิดเดียวมันก็จะกลายเป็นชอ ช้างชอนะคะตอนนี้เราอ่านว่าชอก็คือชอช้างนะคะเอาอีกตัวหนึ่งค่ะม้วนหัวกลมๆเล็กๆก่อนนะคะแล้วก็โค้งไปเลยดึงลงมานิดนึง เส้นตรงนะคะขีดเส้นตรงแนวนอนดึงขึ้นไปแคบๆนะคะกว้างๆไม่ได้นะคะแล้วก็ดึงหางขึ้นไปแต่มีบางคนชอบเขียน เหมือนบอใบไม้แล้วก็ ไม่ไม่มีหัวเล็กๆแบบนี้ไม่ได้นะคะผิดวิธีนะคะแบบนี้อ่าแบบนี้ไม่ได้นะคะผิดวิธีนะคะเราต้องมีหัวเล็กๆก่อนจำเอาไว้นะคะแล้วก็โค้งถ้าแบบนี้ผิดวิธีไม่เอานะคะเด็กๆต้องฝึกให้ติดเป็นนิสัยนะคะเขียนให้ถูกต้องแล้วเราก็จะได้เขียนถูกไปตลอดเลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะเมื่อกี้ วิธีการเขียนเด็กๆก็เขียนได้แล้วเด็กๆเขียนตามรอยประหนึ่งบรรทัดบรรทัดที่สองของเขาก็มันจะเริ่มหายไปนิดนึงเด็กๆต้องลากต่อเติมลงไปให้ได้เป็นชอช้างนะคะสองบรรทัดบรรทัดสุดท้ายเด็กๆต้องเขียนเองบรรทัดสุดท้ายเด็กๆต้องเขียนเองนะคะมีจุดอยู่แล้วเด็กๆตั้งไปที่จุดม้วนหัวกลมๆเล็กๆนะคะเป็นขอไข่แล้วก็เติมหางขึ้นไปเขียนให้สวยไม่ต้องรีบนะคะบรรทัดสุดท้ายต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะด้านล่างเมื่อเขียนเสร็จอย่าลืมฝึกอ่านเหมือนเดิมนะคะ ฝึกอ่านนะคะตัวอะไรนะคะอ่านไปเลย ครูพี่ต้อยไม่อ่านให้ฟังแล้วนะคะเด็กๆสังเกตแล้วก็อ่านออกเสียงเองนะเมื่ออ่านเสร็จก็ระบายสีภาพช้างสวยๆนะคะไม่ต้องรีบระบายให้สวยนะคะอ่ะเมื่อเราเสร็จเล่มที่หนึ่งต่อไปเรามาดูเล่มที่สองกันค่ะ เล่มที่สอง เด็กๆก็เปิดไปหน้าชอชอช้างนะคะ เปิดไปเขาบอกว่าจงคัดตามแบบมันจะมี ช่องเห็นไหมคะแล้วก็มีจุดเป็นแถวลงมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเวลาเขียนในช่องเด็กๆต้องเขียนให้เต็มช่องสวยๆนะคะอ่าเขียนเป็นขอไข่ก่อนม้วนหัวกลมๆเล็กๆโค้งไปเลยดึงลงมาตรงๆขีดเส้นตรงแนวนอนแคบๆดึงขึ้นไปตรงๆใส่หางให้ชอช้างชุบมันก็จะออกมาสวยเลยนะคะเขียนให้เต็มช่องสวยๆอย่าให้เลยช่องนะคะข้างล่างเลยช่องมาไม่ได้หางมันเลยช่องไปด้านบนได้นะคะเอามาดูตัวนะคะม้วนหัวกลมๆเล็กๆม้วนหัวกลมๆเล็กๆเดี๋ยวเอาใหม่นะคะเอาใหม่ ม้วนหัวกลมๆเล็กๆโค้ง ลงมาดึงลงมานะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงแนวนอนแคบๆดึงขึ้นไปตรงๆตวัดหางนิดนึง แต่มีบางคนก็ชอบเขียนไม่ถูกนะคะม้วนเป็นปอปลาเหมือนที่คุณพี่ต้อยบอกนะไม่ได้นะคะผิดวิธีนะคะลากกว้างเกินแล้วก็ใส่หางแบบนี้ได้ไหมคะอ่าไม่ได้นะคะแบบนี้ไม่เอานะคะไม่สวยแล้วก็ผิดด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนให้ถูกต้องเดี๋ยวก็เขียนที่รอยจุดมันแล้วแล้วก็จะมีจุดในแต่ละแถวนะคะ สี่แถวนะคะเขียนให้เสร็จเขียนเสร็จนะคะเรามาดูต่อด้านล่างนะคะจงกากบาทรูปภาพเท่ากับจำนวนตัวเลขเด็กๆดูนะคะเลข เลขอะไรคะอ่าเด็กๆดูแล้วเลขสองเด็กๆก็นับไปอ่านะคะมาดูวิธีการกานะคะแล้วก็นับนะคะ ตัวนี้เลขอะไรคะเลขสองเด็กๆก็นับไปเลยค่ะหนึ่ง สองนะคะกาแบบนี้นะคะเพราะเราจะได้ฝึกนับไปด้วยนะคะตัวต่อไปเด็กๆก็ทำเองนะคะคุณพี่ต้อยทำให้ดูแค่ข้อเดียวนะข้อด้านบนนะคะเด็กๆจะได้ฝึกได้ถูกต้องและก็จะได้รู้จักค่าจำนวนตัวเลขนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จอย่าลืมเด็กๆก็ถ่าย ส่งนะคะ ทั้งสองเล่มเหมือนเดิมนะคะส่งคุณครูมาในไลน์ของแต่ละห้องนะคะวันนี้พี่ต้อยก็แค่นี้ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่อง เล่มตัวเด็กกันนะคะตัวเด็กนะคะ นะคะวันนี้ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้า สี่สิบนะคะหน้าสี่สิบนะคะเด็กๆง่ายมากเลยนะคะวันนี้เขาบอกว่า ให้ เด็กๆนะคะสังเกตภาพแล้วก็ให้โยงเส้นจับคู่หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่เด็กๆถือนะคะไปหา โครงร่างนะคะโครงร่างข้างล่างแล้วก็ให้ ระบายสีนะคะให้ระบายสีให้เด็กๆสังเกตนะคะหุ่นยนต์ที่เด็กๆถือว่า มันมีรูปทรงอะไรนะคะให้สังเกตส่วนหัวของหุ่นยนต์นะคะมันจะมีวงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็สามเหลี่ยมนะคะให้เด็กเด็กสังเกตเมื่อสังเกตเสร็จแล้วนะคะให้ลูก โยงมาหาข้างล่างเลยนะคะโยงมาถ้าเห็นวงกลมเราก็โยงไปหาภาพวงกลมนะคะนะคะสองภาพนี้คุณครูไม่บอกนะคะให้เด็กๆสังเกตเอาเองนะคะเมื่อเด็กๆโยงเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมว่าให้ลูกระบายสีหุ่นยนต์ข้างล่างทั้งสามนะคะทั้งสามหุ่นยนต์ นะคะถ้าจะให้สวยงามนะคะให้ลูกสังเกตจากข้างบนนะคะให้ลูกสังเกตจากข้างบนว่า ข้างบนใช้สีอะไรนะคะสมมุติวงกลม ใช้สีเหลืองอ้าวเราก็ใช้สีเหลือง ตัว ลำตัวใช้สีชมพูอ้าวเราก็ใช้สีชมพูตามข้างบนเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครจะระบายสีอื่นก็ ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่นะคะว่าลูกจะใช้สีอะไรนะคะ นะคะง่ายมากเลยนะคะเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืม ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆคะอ่าวันนี้ก็แค่นี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ